เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ก็ในส่วนของ MG IM6 เนี่ยมาพร้อมประตูท้ายไฟฟ้านะครับ มีระบบ kick sensor ให้ด้วยทั้งเตะเปิดเตะปิด ส่วนในจุดที่เราจะสามารถกดเปิดประตูท้ายไฟฟ้าได้มันแอบซ่อนอยู่ในตัวโลโก้นี่เองนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยปุ่มกลมๆนี้นะครับ เรากดเข้าไป เป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อย่างที่บอกครับเรามีระบบ kick sensor ด้วยทั้งเตะเปิดและเตะปิด แต่ว่าตัวกุญแจต้องอยู่ใกล้รถนะครับ วิธีการ kick sensor แล้วก็เตะเข้าไป แล้วก็ถอยตัวมานะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับสำหรับพื้นที่การเก็บสัมภาระของ MG IM6 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เยอะมากๆเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนะครับ trunk ด้านหลังที่สามารถเก็บสัมภาระได้นี่ครับ สามารถเก็บกระเป๋าหรือว่าเก็บของเพิ่มเติมได้อีกตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 69 ลิตรโดยประมาณนะครับ ในส่วนของการพับเบาะเนี่ยตัวเบาะสามารถพับได้ด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่ในส่วนของการเก็บสัมภาระได้มากขึ้นด้วยนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของที่นั่งนะครับ แถว 2 ในส่วนของตัว MG IM6 นะครับ เริ่มจากในส่วนของตัววัสดุงานก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเบาะนุ่มทั้งหมดนะครับผมตรงนี้จะเป็นเบาะนุ่มนะครับ เป็น soft นะครับตรงนี้ก็จะเป็น hard ก็จะมีลำโพงตรงนี้ 2 ตัวนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ในส่วนของตัว MG IM6 เนี่ยมีลำโพงมากสูงสุดถึง 20 ตัวในรถเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเบาะนะครับ ทรงดีไซน์เป็นรูปแบบขนมปังแบบนี้นะครับ เป็นการออกแบบนะครับที่เหมือนจะยกโซฟานะครับ ยกความสบายจากที่บ้านเนี่ยมาไว้ในรถนะครับ อย่างตัวโซฟาตัวนี้เนี่ยหรือเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเรามีชื่อด้วยนะก็คือ Popo Sofa นะครับผมหน้าตาอาจจะดูไม่เท่ไม่หล่อไม่สวยเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าบอกได้เลยว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายที่สุดใน segment แล้วครับ